เราอยู่กันที่ ซอยบุญศิริบ้านทรัพย์หิรัญนะครับ มาเนี่ยมันจะอยู่ซอยหกทับหกนะครับ ผมจะบอกก่อนหมู่บ้านนี้เนี่ยข้อดีของเขาก็คือว่า มันอยู่ติดกับถนนสุขุมวิทเลยซึ่งสุขุมวิทนี่ก็ยาวมากนะครับ
อยู่ใกล้กับตลาดปากน้ำนะครับ แล้วก็หอชมเมือง จังหวัดสมุทรปราการ สามารถที่จะมาเยี่ยมชมได้นะครับ
สามารถวิ่งไปถึงบางจากอุดมสุขพระโขนงอะไรออกไปทางนู้นเลยก็คือใช้เส้นนี้แหละเส้นเดียวกันนะครับตรงเนี้ยหมู่บ้านนี้นะครับเห็นสวยๆใหญ่ๆอย่างเงี้ยเป็นบ้านเดี่ยวนะครับ จะอยู่ติดกับพิพิธภัณฑ์โรงเรียนในเรือนะ ครับออกไปข้างหน้าเนี่ยระยะทางแค่ประมาณไม่ถึงหนึ่งกิโลเมตรนะครับก็จะเจอ ถนนสุขุมวิทแล้ว นะครับก็สามารถที่จะขึ้นสถานี บี ที เอส ไปได้เลยนะครับในกรณีที่ถ้าท่านใดนะครับหาบ้านที่แบบติดกับ บี ที เอส ผมว่าหลังนี้ก็เป็นอีกหลังหนึ่งที่ใหญ่ๆแล้วก็ตอบโจทย์นะครับซึ่งบ้านหลังนี้นะครับ รีโนเวทแล้วสวยงามมากๆเลยครับเพราะว่าดูนะครับจากโซนสีที่ทำนะครับก็จะเป็นแนวขาวนะครับตัดสีเทาโครงเหล็กเนี่ยใช้เป็นสีดำนะครับก็คือสวยงามนะครับมันจะดูแบบว่าไม่เยอะนะครับมินิมอลสวยแบบเรียบๆแล้วเราก็จะมีการจัดสวนเอาไว้ให้ด้วยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะไปดัดแปลงทำเองได้เลยครับเพราะว่าเราใส่ทรายเอาไว้แล้วแต่ว่าท่านใดที่จะเป็นเจ้าของในอนาคตนะครับมาซื้อเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยเราจะดัดแปลงเป็นอะไรก็ได้ส่วนภายในนะครับเราสังเกตได้เลยว่าโอ้โห เราทำเป็นฝ้าหลุมไว้นะครับฝ้าหลุมไม่ใช่ฝ้าหลุมธรรมดานะมีการซ่อนสีด้วยนะแล้วทั้งหมดเนี่ยบ้านหลังนี้นะครับ มีพื้นที่เป็นบริเวณบ้านด้วยนะครับมีทั้งด้านซ้ายด้านขวาเลยนะครับ แต่ว่าเราก็จะมีห้องอเนกประสงค์ให้นะครับที่อยู่ทางด้านของ ถ้าเราเข้ามาจากทางหน้าบ้านเนี่ยก็จะอยู่ขวามือนะครับเป็นห้องอเนกประสงค์แต่จริงๆก็สามารถใช้นอนได้นะอาจจะเป็นห้อง คุณแม่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นถ้าเรามีแม่บ้านก็เป็นห้องแม่บ้านก็ได้นะครับ บ้านหลังนี้นะครับ หลังใหญ่ๆนะ พื้นที่เนี่ยจะ ห้าสิบจุดห้า ตารางวานะครับ มีทั้งหมดเนี่ยสามห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องครัวใหญ่มาก โดยห้องครัวเนี่ยเราจะออกแบบนะครับให้มันเป็นสไตล์มินิมอลเหมือนกันนะครับ มีตัดลายไม้นะครับ มีแสงสว่างเข้ารับแสงนะครับ ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วถือว่าดีมากเลยนะครับ และหมู่บ้านนี้เงียบสงบนะครับ เหมาะกับการอยู่อาศัยนะ แล้วราคามันมีแต่ขึ้นนะครับ มันใกล้แนวรถไฟฟ้า เอาเป็นว่าถ้าสนใจหลังนี้นะครับ สามารถที่จะทักหาผมได้เลยนะครับ เรายินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านสินเชื่อนะครับ หรือว่าลูกค้าจะซื้อเงินสดเราก็ยินดีนะครับ หลังนี้มีโปรโมชั่นนะครับ อ่า ฟรีค่าใช้จ่ายในการโอนกันไปเลยนะครับ ถึงแม้ว่า ปีนี้ค่าใช้จ่ายในการโอนจะหมดแล้ว แต่ว่าปีหน้านะครับ เราก็ไม่แน่นะ แต่ว่าเราฟรีให้ไปก่อนเลยนะครับ ถ้าท่านใดสนใจสามารถนัดชมได้ที่เราเลยนะครับ
ราคา สี่ล้านเก้าแสน บาท
สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับ คราวหน้าเราจะพาไปดูหลังไหน เดี๋ยวติดตามต่อไปนะครับผม